เอาเข้า
โดยโดยอ้าว
ว่าภาษาอังกฤษ
โดยโดย กินนำกันเด้อ
โดย
โดยโดย
อาหารยังเลยค่ะ
อาหารยังแน่
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
กับไข่กับผัก
ผักเนาะ
โอ้
โดยโอ้ยอาหารที่นี่ล่ะ
ไป ยัง เพื่อนไผ่ของมุงหยาก อยู่หันมุงเครื่อง บ่ยำลมบ่กล้าได้ดังไผ่อยู่ถึง
โลวาบไปเลย
อืม
เอาเลย เฮ็ดหยังอะ ย่อปลาเข้า
เอาเข้า
โดยโดยอ้าว
ว่าภาษาอังกฤษ
โดยโดย กินนำกันเด้อ
โดย
โดยโดย
อาหารยังเลยค่ะ
อาหารยังแน่
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
กับไข่กับผัก
ผักเนาะ
โอ้
โดยโอ้ยอาหารดีเด้พี่น้องเอ้ย
มามามาบ่แก้วมาบ้านนี่
โดยโดยมามากินนำกันเด้อกินข้าวแลงเด้อ
แซ่บหลายคนมาลูกมา
แซ่บ
เออ
เอ้ยเนาะ กินข้าวแลง
หนาวเลยได้มื้อนี้นะ
หนาว
อาบน้ำมันจะเว้น โอ้ย มา อืม
อยากมือตื้อตาเลย
แน่แน่แน่ เด่นก้อยคำลงแรง
คอยคำลงแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
เห็นบ่มีก็ดีอยากลวกกิน
โดย
พอช่างก็มัน บ่ได้มีเวลากินดอกยามหิวพุ่นละ ลวกกิน
อีละยับจับไปพุ่น โดยโดยโดย
ใช่พ่อเจ้าแม่เจ้าเด้
แม่มาเด้อมาเด้อกินนำกัน
เข้าบ้าน
โอ้ยเจ้าท่ากิน น้ำมีพ่อบ่
แล้ว มามาบ่แก้วมานั่งใกล้พ่อพี่ก็ได้
โดยอีพ่อยับไปพุ่น
อืมอืม
แต่เด้อเด้อเก็บภาพก่อนนึง
อ่ะแซ่บ
แซ่บ
บ่แก้วปลาโท
โด
อยากเอาขอขักแล้วแบบ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยคอยคำลงแรง
ปลาแห้งช่างเอามาย่างมากินแล้วข้ามนี่เนาะเดี๋ยว
กับพ่อ
เขาเอากินโรเดอร์ว่ะยังจงอยู่ ใส่ตุ้มนะบ่แก้วในน้อง
น้องไง
น้องเจ้ากินเลยได้เป็นโลแล้วดังเดียวเลยพอใส่ช่องมือไว้
มันหิวเนาะ
มามาเขา ค้างไว้แบ่งไว้ให้แม่คนแน่
เลย
เพราะว่ายังมีอยู่อ่ะพอได้กิน
ยังมีหน่อไม้อยู่ได้ยามนี้ก็ได้เนาะ
หน่อยชงดิ
หน่อไม้ทง
เอาเพื่อนอัน เห็นเพิ่นปอกเพื่อนเหมือนเจ้าไปอันนั้น
มีตู้อันนั้นบ่
แม่น เอามากินกินหน่อไม้นะ
อืม
เป็นตาอีตนเราอยู่
อีนี่แหละ
ไม่มีไผ ยังเป็นไผของมุงหยา อยู่หันมุงเครื่อง บ่ยามลมบ่กล้าได้ดังไผอยู่เทิง
โย่วาบไปเลย
อืม
เอาเลย แทง
การเฮาอยู่เกี่ยว ยังพอแห้ง ไก่หมูจ้ำ
ได้แล้วมานะล่ะเด้อ
โดยโดย อืม แซ่บ
ล้างเต็มแก้วนะ
เด้อ
เขาจะว่ามากิน
พอดีแล้วแม่ อือหือ
ต้มน้ำก่อน
แซ่บ
อืมสองคืนมาแรงและพอสร้างอยู่นำ
อืม
จักเทื่อจักคืนแล้วพอสิเมื่อปะ
มาหนาวน้ำลูกน้ำหลาน
อืม
บ่เพราะคันเฮาได้ตังค์ขึ้นแล้วก็
อืม
อาจจะบ่โดนเนาะ
รนดอก
อืม แต่ว่าใช้เวลาก็ทิศ
เครื่องกบ
ทิศเนาะทิศสองทิศนี่ก็
อันนั้นแหละ
สำเร็จแล้ว
ผมไม่เฮาบ่ได้กบนะ
ไม่บ่
อืม
เบิ่งผักกระจาดนี่สี่ล้านมันสิพอบ่
มันว่า
พออยู่
พออยู่ที่ แต่มันพอดี
เพราะว่ามันบ่ได้กวางเนาะ
อืมแอมอยู่ที่แอมแอมแอมหอบเลยวะบ่ได้คันห้องเลยวะ
แม่นล่ะ
อืมแอมหอบเลย
คันบ่ห้อง
บ่จัก
แต่ว่าเป็นห้องในห้องนอก
แม่น
หมายว่าทั้งนอกนอกทั้งช่องแมทบ่แอมแอมไปข้างใน มันก็สิประหยัดเขาอีก
แม่นล่ะ
อืม หากปัญหาเนี่ย เบิ่งก่อน มาไล่เพิ่นว่าเนี่ยนะ สานกัน งบยังเท่าใดงบนำมาไล่ชื่อเรือตะปูเท่าใดลูกจื้อบ่ เออเลยจากลัด
เหลือสี่ล้านปลายนี่แหละ
อืมโอ้ยังหลายอยู่จ้ะ
มันหลายอยู่
อืมพออยู่ดอก มันผักกระจัด
บ่แซ่นว่าจั่งใดสังกะสีบ่
สังกะสีกับผักกระจาด
นี่
อืม
อยู่
ได้อยู่ กินหยังมื้ออื่นเนาะเนาะเฮือนเฮา
กิน เป็ดเป็ด
เป็ด
โดย
กินหยังก็กินเนาะ ผัก มักแล้วแบบนี้นะของกินแลง
โอ้ยังทันเชยเนาะบุญเนาะเกือบุญชุดก่อนน่ะบุญใช้จ้ะจนจะมาคือเบิ่งในในเพจนี่นะเขาลงเพจบ้านแถวบ้านนั้นบ่
บ้าน
บ้านใดวะบุญกระบองใหญ่อะนะโอเคต่างหาก
คนน่ะดีเหรอ
กระบองใหญ่อยู่ไส
แถวเมืองอาชพรนี่นะ
แม่นแหละ
อืม
คนน่ะดี
คนนาดีบ่
โดย
คนละดี
อืม
ไก่เนาะ
เห็นกระเพาะแยกๆเอาเบิ่งโทรศัพท์ดอก
ง่ายได้
ก็คือว่าอยู่บ้านบ่แก้วนี่นะบ่แม่นเนาะ
บ่
บ่
คนน่ะดีตัวอัน
บ่แม่
ตัวน้อยนะอยู่อยู่ดอนข้าง
บ้านพงงาม
ตัวนี้นะแห่เฮาใน
คนงามบ่
แม่มันบ้านพงงาม
คนงามคนน่ะดี
พงงาม
แม่นบ่เออ
บ้านพงงามเนาะ
บ่มีปูนขี้ลายบ่
ไปเนาะคนงามคนน่ะดี
กินกินกินใหญ่ไว
ลืม
ตอนนั้นไปเห็นอยู่
ยังกินตัวน้อย
ใหญ่
ไปบ้านกลางคนงามนะแถวนั้นนะบ้านศาสตร์พลพัง
ไอ้พ่อก็ไปว่ะ
ไปเออบวชเป็นอยู่หน่อย
อืม
ทำนี่เนาะไปเลยไปนำครูบาจักพายทงมาคอผายคอหยังทุกได้จะเป็นตัวน้อยก็ดีอย่างนี้
กินข้าวเด้อ
ข่าวเด้อ
มามา กำลังเลยนี่กำลังบุก
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวไป ยันว่าเจ้าว่างแม่ ทางหาก็ว่าง
เจ้าที่ไปสาย
ไปบ่
แม่
ไปสิพาป้าไปเถียงป้าพูด
อืม
เห็นไหม
ได้รถแล้ว ก็อยู่
ไปยัง
ไปบอกคนมาเนาะเถียงถอยเหมือน
อืม
อ๋อ
ไม่พอกับยาวฉันนี่ใครอยู่ไม่ตัวยาวบุหลาย
ต่อเอาบ่ได้บ่
ต่อแล้วมีต่อแล้วข่อยก็เอายาวเนาะ
อืม
มันยาวแล้วเขาขายแพงเงินบ่พอ
แม่
เออชิดปลายล้านจ้างแชร์มา
มีอยู่เนาะในแปลนเนาะพอเนาะ
มีมี
อ๋อ
เจ้าเมื่อไปบนข้ามเขาอยู่มันเป็นโรงงานเขาขาย
อืม
เงินเขาบ่พออย่างนั้นกับหาของเขาเขามาให้เนาะ
เขาสิมาส่งพี่บ่
จักโอ้ยังไปส่งใส่เขามาไล่เขาส่งเนาะ แต่เอาได้บ้านน้ำมาไล่ หรือว่ารถไฟบ่ไล่เนาะ มาแถวนี้ปัญหา บ่ได้บ่เงินมาหาเอาเนี่ย
ก็ได้แหละลานเราเองละปีนี้
อืม ร้านเลย ขายเนาะ มีใครมาต้องขับนี่เนาะ
ยับออก
ผ้าผ้าไปจมมากินฮอดพ่ออยู่
โทรหาได้โทรหาค่อยอยู่ ไอ้แก้วเมื่อใดเจ้าสิขึ้นมาหาค่อยสิฮอดเองอ่ะ
ว่างนะพ่อก็ยังสิขึ้นไป
ครับ
เก็บงานกันโล เออสินอนเพิ่นคืนนึง
ยับออกลูกเอานี่
นอนคืนนึงจังซี่
โอ้
อยู่เฮ็ดกินแล้วจังสิมา ขอยันลิฟต์
อืม
ข่อยมายันมานำข่อย
นี่แหละ
ให้มาแล้ว
คุณติดนะ
บอกว่ามานำข้าวนี่มากับยาดอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เรือนเฮา เขามาหาเงินหาคำมันยาก
ยากนะ
อืม
คนพัดมันคืออยากไปเล่น
อืม แล้ว
เพาะมูตัวนี้
อยู่เฮือนอยู่สั้นใครแน่ พอเพิ่นมาเห็นน่ะ เอาไปสะซ้ายบ่เห็นเพิ่นมา
อิ่มเลย อิ่มไว กินลูกกิน
อืมลำโพง
ไปลำวงอยู่วันเห็น
ใช่
นี่ละ
บ่ทันลมผู้บ่าวหรอวะ บ่
บ่
อืมสบายแล้วสายผ้ายังบ่มี
เอาบ่ใส่ผ้า
ถ้าผู้สาวมาล้มได้เพิ่นบ่ล้มแล้วผู้สาวผู้ชายมาล้ม
เออ
ว้าวหัวแอก หมู่เขา เราคนบ่คือคุย
แม่
ว่าไปไหมบ่ตายแล้วเจ้าเนาะคือพ่อหัวแอก คือเลย
แม่นเป็นตาแพงนี่เลย
อืม
อยู่นี่
ก็มันต้องสงสาร มันก็สิมากเฮ็ดเงา
อืม
แม่เนี่ยขึ้นไปขึ้นก็ ได้แล้วมันมีภาระ เจ้าแต่เพิ่น พยายาม ขึ้นไปยำสู้ๆเอาลูก <laughs> ไปสู่มาอยู่นำกันคักแล้ว
อืม
มีเวียกใครอยู่
ไปที่ใดติด อยากไป ชวนไป
แม่ก็สิบ่เรื่องกับสายผ้าหั่นแหละอยากไปไงก็ไปแล้วจักมาแล้วสิพะโวมาพี่ ยันสบุญมาเด้อคันสบุญบ่มานี่บ่มา คันสบุญบ่แว่นึงก้อย ฮอดแล้ว มาเลยเห็นแล้วก็เมื่อดอกมานอนอยู่
อีแม่ก็เป็นห่วงใดโทรมาหาลูก โทรไปหาน่ะใส่ผ้าแน่ว่ะเป็นห่วงเพิ่นไปกะ คือสิแม่นอีแม่โทรเราบ่ติดบ่จัก
บ่ได้ติด
ตอน เพิ่นไปที่โน่น
ปฏิไปต่อเด้อมาหา ต้องข่อยเลยเบา ที่เมา
อืม เฮาผัดขี่รถจักรบ่กล้าซ้อนมันน่ะ
อืม
ย้านคันรถใหญ่แค่แน่
แม่น
แม่นอื่นย้านเพิ่นหลับในอะนะทางหลังปุ๊บๆโตะแล้วก็โอ้เสร็จอีก
ครบเบิด ไปเป็นสองนำทางไปห้องบุตำหมู่ไปหมู่ตำเฮา
แม่น
มันอยู่บนเส้นทางคันอย่างหนึ่งมันยาก
คันรถใหญ่แค่แน่ไปบ่
คอยมาชิมคำมาแต่บ้านแต่ผ้ารถเบียดกันมามันคืบหนึ่งจนเซลงคลองกับเมียโอ้ยหลวแล่นก็แล่นไว้ฉลือ
อืม
ตีกเนาะ
อย่าล่ะ
อืมขอบใจเนาะอ่ะถึงอิ่มเลยเบาแก้วกินข้าวแรงเมื่อไรก็เฉยแล้วก่อยนี่ก็จังน้อยก็อยู่เขาก็หาชื่อกระเพาะหนมมานอน
เมื่อมีแต่เฮ็ดกินให้เมีย
นอน อืม
ในครอบครัวและย่อพระข้าวพระน้ำแล้วก็แล้วมันเอากินอิ่มแล้ว
อืม อืมลูกเจ้าคนนะลูกเจ้า
ผู้เดียว
อืม
คิดดู
เบิดจะไปจะนอนจะกิน
ผู้หญิงครับของลิ้นนะของผู้ชายเครื่องลิ้น
อืม อืมแถวนี้ฝนตกไข่มดแดงคือชิมนี่เนาะมดแดงหลาย
นี่เลยตึงครับ
เบิ่งไปไปหาตะกี้ไปหาทางเพื่อมาได้กินเป็นถ้วยมุ่นเบิดมดแดง <laughs> น้ำลมแห้งก็ได้
หน่อยพ่อ
หืม
จะไปเห็นนะบ่อันนั้นชาวแป้งกินนี่ตั้งตั้งคือหน้าไอ้แม่เลยเลย
คือเจ้าชุกเนาะ
แม่นะ
<laughs> ก็ก็ว่าอยู่ก็ขอโทษนะเอ้าเธอแบบเขาเพิ่งเป็นน้องกันว่าบ่ปากบ่ติ้งเบิ่งโลย
<laughs> อีหลีแหละ
อืม
บ่ปากบ่ติงคันถามไม่เจอ
<laughs> เขาเบิ่ง เนาะ
โดยโดย
เออต่อทอมาเบิ่ง
<laughs> เบาลี่ก็ยังเว้าอยู่ <laughs> คิดว่า
คอยหาเบิ่งเพชรเบาลี่จะอ้อนเสียงหัวเรายิงหัวเราอ่ะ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 เข้ากับประสางเลยโอ้คักไปว่ะคิดฮอดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้มายามหลายมื้อนะฮะของว่าเพิ่นนะ
เบาลี่บ่
อืมอืมเขาเสียงหัวอ่ะอ่ะอ่ะ
ข้อยก็บ่ได้ส่งหาอื้อถ้าก็เจอกันวานนี้
อืม
วานบ่แม่นมื้อซืน
ชื่นไปเมื่อเพื่อนใช้ผ้าแล้วขอคนมา
เรามาแล้วก็ส่งหาแล้วน้องเลือกอะเราลืม
อืมเราก็เวียกหลาย
เรียกแล้วหลายก็บ่ติเพิ่นดอก
คือพอช่างแล้วเมืองเจ้าโทรศัพท์ปิดเลยเบิดนั่นเม็ดแล้วตัวนึงเบิดแบตอ่ะให้เป็นภาษาให้บืนเขาจะเปิด เงินเจ้ามาบัดสวยแค่แน่บุญเจ้าแรงลงไป
เออโทรศัพท์บ่
อืมจากไป
โทรศัพท์แบตจะเบิดบ่
เบิดเบิดสองหน่วยเลย
วันนี้แหละจะสั่งมาฮะ มาสั่งฮะ อืม
หาตัวกินไปได้แก้วไว้
กินกิน ไปก็ไป
อืม เพราะคือมันบุมีปลาแล้วมันเข่าเสือตุ่ม มาเข่า ปลากินหญ้ากับปลาน่ะงาหักแล้ว
อืม
แค่นั้นมันเข่าตัวใหญ่
น้ำที่บกอ่ะ
อืม ว่าสิกุ้มอยู่
โดย
คือไก่ยังไงหน่อย
อันเนาะปิดคลิปก่อนเนาะพอเนาะ
เออเอาขอบใจหลาย
โดยเอาขออยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอา เจ้า
กะ ขอบใจเด้อสำหรับป่าผ้าขาวเนาะย่อผ้าขาวตอนค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้
โอ้ เลยเลย
ทาง ได้กินข้าวนำพ่อสร้างแล้วก็น้องๆเพื่อนแน่ก็น้องอึ้งน้องตันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็
ลวกผักบ่าวแก้วเอามานี่แหละ
โดยลวกผัก
อืม
อ่า
เดี๋ยว
ซื้อ อ่าผักกะหล่ำมาให้เพิ่นลวกเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องแล้วก็มีแน่นะ
มักเซเวอร์แน่ เดี๋ยว
แล้วก็มักซะเวอร์
เดี๋ยว
เอามื้ออื่นก็สิได้แจ้งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิได้ย่ออ่าเที่ยงเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางหลัง พอสร้างนี่แหละเนาะ เอาขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาขอขอบใจหลายบ๊ายบาย
อ่า